หัน ผีทั้งหลายทั้งปวงมาทุกป่าช้ามาทุกย่อมหญ้า
อืม
มาบอกกระซอเขา จะบอกกูหลายโตแล้วสูกูงง
อืม
อันนี้ผู้หนึ่งว่าตัวนึงวาง แต่ว่าที่แค่ที่บอกคักๆมันอยู่วัดทั้งเจ็ดเบิ่ง บอกเขา นกยางทั้งสี่หามันมาลาก หามกัน อันนี้เมื่อบวงสรวงวันที่17ที่ผ่านมา
เอาบวงสรวงเหรอครับปู่
ก็บวงสรวงกันเรียกง่ายๆมันเป็น
อืม อืม
ง่ายจากกองเป็นเนี่ยว่า บอกย่านเขาหนีจาก ย่านผีย่านเทวดาหนีจากออกพรรษาลาพระพุทธเจ้าแล้วนะ แล้วเป้าไม่เห็นวิธีขอร้องให้อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วลักหนีจากกัน ที่ยังของใครหมดแล้ว ก็เลยบอกเขา บอกแล้วจัดให้แล้วเมื่อใน เมื่อนั้นน่ะผีทั้งหลายมาบอกว่าปู่ อันนี้ก็เฮ็ดเอาไหม เอาสีนี้แล้วปู่ อันนี้เฮ็ดอันนี้ออกไหม บอกเบิด ขันข่อยแค่ไหนแล้วมันเจ้าสิบอกเลขเขาว่าบอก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  ก็เลยมาบอกง่ายๆบอก
อืม
ง่ายๆเอาจะบอกหลายกูละกูงง เอาบักกองถอย กองทองสมนี้ก่อน มันว่า17 18ปู มาเขียนนั่นก่อน17 18ปู เอาพอแล้วท่านแล้วเอาวันนี้เนี่ย
งวดนี้บ่ค่ะ
ผีวัดเหรอครับปู่
ไอ้อยู่เนี่ยนะ บัดนี้พอใหญ่ทุกอันเนี้ยหมูมาหลาย10เป็น10เนี่ยมันให้ผีเนี่ยเอามารวมกัน โอ้ย ข้าน้อยกับบ่คือหมูเดี๋ยว30 31ท่าน บอก
อืม
อันสมบัติเนี่ย สมบัติมาจากบ้านนะบ้านเนี่ย บ้านหนองขามบ้านตรงสงหวงอันใดนะ นิ่งกันบอก เอาบอกมาแม่10 10 10สุด
10 10 10
10ว่าคือบอกตัวเดียวนึง ว่าย มันเป็นตัวเดียวของหลวงปู่ อันปู่ว่าเอาอีกตัวนึงปู่ว่าหลายตัวเอามันคู่ได้ไหมเลขล่างเลขบน74เลยนะตัวนี้ว่าสมในห้องมาบอกเพิ่น74ถึง พอแล้ว พอนี่ ให้ง่ายงอนนี่ เพราะเขาขาดว่าเขียนกันจังซั่น ผีกองถอยกองหอกนะว่าอยู่หอกองนะว่า17 18ผีอยู่นี่ว่า30 31ผีอยู่คนสมหงว่า10ผีอยู่ตรงขามว่า ไอ้74 แล้วว่าแล้วเขาก็ สาธุ เฮ็ดมือซิน่ะ บ่เห็นเสียงเขาเด้สา มีครบหน้าครบแต่สิมาอีกปู่สิมาอีกอยู่สิ
อืม
เขาเจ้ามาประทานก่อน
ครับ
ได้ยินเขาเจ้าสิมาบอกหลวงปู่อย่าบอกหลายโตสิ
แล้วผีอันไหนแม่นกว่ากันครับปู่ครับ
ที่ผ่านมาสังเกตเบิ่ง อยู่กองสิบอกแม่นกว่า
17 18นี่ใช่ไหมที่บอกเนี่ยครับปู่
ลองลงมาก็อยู่ไหผีไหผีบอก30 31
อืม
บอกแปลกๆเลยเด้จิกนับเอานะ
ครับ
แปลกเลย บางหันผีอยู่วัดเด็กน้อยอยู่บ้านมันบอก9545มันก็บอกว่าเลขลางอยู่เด้สังเกตบางผีผู้เฒ่าผียังไงผีบอกกูก็บอกหลวงปู่เลขลาง19ก็11ถูกบอกเราตัวเดียว45สอบถามฟังแล้วมันก็บอกอยู่ ไว้ซื้อ45นางเขิดแมนแล้วก็สร้างด่วน
45 46
ลูกน้องมาจัดการ44 45 46
โอ้
ที่เล่ากัน
ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดเมื่อืกี้น่ะ
อ ม
มันบอก แม่ของมันอยู่ที่มันบอกนะ
44 45 46เลยครับปู่
มันบอก 45มันบอก95ลามมันก็ว่า เด็กลาง บอกกัน
ไหผีนี่ไหซุ่มนี่บ่ปู่หรือว่านี่แม่นเบิดบ่นี่
ว่าบางหันมันตันเด้บางหัน ของเด็กน้อยบอกได้9545 อัน
โอ้ อันนี้ไหมาแต่ไส
หายผีมันบอกตัวเดียวเลย91 19 91เดียวกัน ตัวเดียวบ่ถือมันซ้ำอันนี้ก็บ่ถือซ้ำ ตั้งว่าเพิ่นว่าขอแก้มือใหม่ผู้30 31ท่าน นี่ก็แปลกๆปิงผู้นั้นนั่นพี่ได้มา10กับ74 10มันสิออกบ่เคยได้ยินอีก
เอาง่ายๆว่าผีก็อยากได้บุญ
เอาก็ได้ยินผีซุมื้อ
อยากให้ปู่ศาลามันแล้ว
ก็อยากให้ปู่ซะว่าเพราะว่าเลี้ยงแล้วมันซื้อข้าวปุ้น
เนาะปู่เนาะ
ซื้อข้าวซองซื้อหยัง มาแจก เอาว่าคือผักก็มีหน่อยคือแจกหลายเนี่ยเขาก็ยังให้พี่เทวดา เลี้ยงนี่ล่ะ ให้เขาเจ้า ยังว่า ผู้สิมาบอกผู้อยู่เด้อว่า อย่าโดดนะท่าน
อ๋อสิมาบอกอีกบ่ค่ะ
สิมาบอกอีกไปกั้นกล้องให้กูซื้อตัวใดสู
โค้งสุดท้าย
บอกเขา เอาไปได้ท่าน หายแวบไป อันนั้นคิดเบิ่งแล้ว แต่มันก็บอก17 18 30 31 10 74ว่างั้นซุมันบ่ใคร บ่ใคร สมบัติ แสดงว่าผีซุนี้บ่เห็นเทียบ อันนั้นเพิ่นงวดนี้ นั่งคิด คือบอกจังซี่คือมันสิเป็นคือจัง อันเขาว่า วันสวรรคตของพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่ามันดังเกิด สร้างซั่น เด็กน้อยมันคือบอก17 18นั่นล่ะโอ้ยงวดนี้ เขาว่าสิบ่พลาดเนี่ยเขาว่า
อืม
เขาบอกกัน สิบ่พลาดเสร็จทั่วแต่ว่า
งวดนี้จะไม่ให้พลาดเลยใช่ไหมครับปู่
งวดบ่พลาด งวดนี้บ่ให้พลาด
ผีบอกใช่ไหมครับปู่
ผีบอกกันงวดนี้ บ่ให้พลาดนะเขาว่า
ค่ะ
โอ้
แต่เก่าก็แม่นเลยเนาะปู่เนาะ
บ อกคักๆ
ก็คือผีกองเนี่ยบอก
เนี่ย
17 18ใช่ไหมครับปู่
78
แล้วผีไหนี่บอกตัวไหนครับ
30 31
30 31
ที่ว่าแม่นๆน่ะบ่ปู่
แล้ว10กับ74นี่คือผีอะไรครับปู่
ผีบ้านสมโฮงกับผีน้องนองขาม
ผีนอกสังกัด
น้องสังกัด
โอ
อัน้นี้บ่ถือจักเทื่อ
เอา
เอาตัวแม่นๆนี่เด้
บอกถือจักเทือปู่
อ๋อผีนอกสังกัด
ผีนอกสังกัดนี่ไม่เคยถูกเลยใช่ไหมครับปู่
พ่อ ออกมานำหมู่
โอ้
มากินขนมนำหมู่
เอา อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะปู่เนาะ
จักแล้วพอวันนี้แต่ว่าโอ้คือบ่ได้ยินหนึ่งแค่ว่าเลข10สิเนาะ บ่ปากแล้วว่าสังเกตว่า
อืม
แต่เพิ่นก็พยายามอยากบอกมันถูกเนาะผีก็ได้
เอาถันมาเดี๋ยวของ ตอนมื้อบวงสรวง แห่
ครับ
กอง ก็สิแห่น่ะ ผีมาบอกว่าปู่ถือเลขบ่สมหวยก็ถืออยู่แต่มันน้อยมัน มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงจงมาบอก ปรากฏให้ข้าพเจ้าและอาตมาภาพได้รู้ได้เห็นด้วย ซอยเหลือที่มุเจ้าตกถูกอันนี้ข่อยบู้จักเรื่องกัน
อืม
ข่อยบู้จักสิซอยจั่งใด
อืมปู่เว้ากับผีน่ะ
ว่าแบบผีบ่ได้ใส่คาถา
บ่ได้ใช้คาถา
ว่าใส่คาถาเขาก็เรียนนี่มันก็ย่าน
อ๋อใช้คาถาเขาสิหนีโลดเขาย้าน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่แก่นนะครับงวดที่แล้วคือปู่ผีมาให้ปู่นี่คือ45นะครับปู่ก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับเป็น44 45 46นะครับผม นะฮะอันนี้ก็เป็น เลขผีมาบอกนะครับหลวงปู่แก่นนะครับเลขไหผีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ